อาหารเพื่อสุขภาพหมายถึงอาหารที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ค่ะ ในปัจจุบันเนี่ยชีวิตความเป็นอยู่เนี่ยจะเป็นสิ่งที่รีบเร่งมากๆเลยนะคะทำให้เราอะค่ะไม่ค่อยมีเวลาในการที่จะใส่ใจในเรื่องของอาหารการกินนะคะ ความพอดีหรือว่าความสมดุลของร่างกายที่ได้รับจากอาหารที่เราทานเข้าไปนี่แหละค่ะ จะทำให้นะคะเราลืมนึกถึงคุณค่าของสารอาหารที่ร่างกายควรได้รับค่ะ รวมถึงค่านิยมในการรับประทานอาหารแบบตะวันตกด้วยค่ะ ที่เน้นนะคะเรื่องของความสะดวกและรวดเร็ว ก็คือฟาสต์ฟู้ดเนี่ยแหละค่ะทำให้เรานะคะอาจจะได้รับสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายลดน้อยลงค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเรารู้สิ่งที่เราต้องรู้ค่ะ ว่าควรจะกินอาหารอย่างไร กินเท่าไหร่ กินปริมาณแค่ไหนนะคะ ก็จะทำให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนและก็เพียงพอต่อการต้องการของร่างกายค่ะ การกินอาหารห้าหมู่นะคะ เป็นสารอาหารที่ร่างกายต้องการ นั่นก็คือโปรตีน ไขมัน คาร์โบไฮเดรต วิตามิน แร่ธาตุ น้ำ และเส้นใยอาหารค่ะ แต่ก็ไม่มีอาหารชนิดใดนะคะ ที่จะให้สารอาหารในครบถ้วนในปริมาณที่ร่างกายต้องการได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ จึงจำเป็นต้องกินอาหารให้ครบห้าหมู่ แล้วก็กินให้หลากหลายค่ะ เราก็จะได้รับสารอาหารที่ครบถ้วน แล้วก็เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายนะคะ เพราะว่าสารอาหารที่จำเป็นนี่แหละค่ะ มันสำคัญต่อการสร้างการเจริญเติบโต เพื่อให้ร่างกายนะคะ มีสุขภาพที่ดีค่ะ อาหารหลักเนี่ยนะคะ ที่เราทานกันนั่นก็คือข้าวนั่นเองค่ะ เพราะว่าข้าวเนี่ยมีสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตนะคะ โปรตีน วิตามิน แร่ธาตุ และใยอาหารค่ะ เป็นสารอาหารที่ให้พลังงานแก่ร่างกายนะคะ แล้วก็ควรจะต้องกินข้าวสลับกับอาหารแป้งประเภทอื่นๆค่ะ อาจจะเป็นขนมปัง ก๋วยเตี๋ยว ขนมจีน เผือก และมันเป็นต้นค่ะ การกินผักผลไม้ให้เป็นประจำได้ก็ดีนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากจะกินประเภทน้ำผลไม้อะค่ะ ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วผักผลไม้นี่แหละค่ะ เป็นอาหารที่ให้วิตามิน แร่ธาตุและกากใยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีสารอื่นที่ช่วยป้องกันนะคะ ไม่ให้ไขมันไปเกาะตามหลอดเลือด แล้วก็ยังช่วยให้เยื่อบุของเซลล์และอวัยวะต่างๆในร่างกายนี่แหละค่ะ แข็งแรงขึ้นอีกด้วยค่ะ ส่วนเนื้อสัตว์นะคะ ก็เป็นสารอาหารประเภทโปรตีนค่ะ ควรกินเนื้อสัตว์ประเภทปลา เนื้อไม่ติดมันเพื่อลดการสะสมของไขมันในร่างกายนะคะ ไข่ก็เป็นอาหารที่ให้โปรตีนเหมือนกันค่ะ แถมยังมีราคาถูกแล้วก็หาซื้อได้ง่ายอีกด้วยค่ะ การดื่มนมนะคะ นมมีสารอาหารที่ให้โปรตีน แคลเซียม แล้วก็วิตามิน บี ค่ะ ซึ่งมีความสำคัญต่อการสร้างการเจริญเติบโตให้กับเด็กๆนะคะ ส่วนผู้ใหญ่ก็จะช่วยในเรื่องของการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายค่ะ เช่น สร้างเนื้อเยื่อนะคะ สร้างความแข็งแรงให้กับกระดูกและฟัน เหมาะกับทุกเพศทุกวัยค่ะ สามารถดื่มได้นะคะ มาที่ไขมันกันบ้างค่ะ เป็นสารอาหารที่ให้พลังงานแล้วก็ความอบอุ่นกับร่างกายค่ะ ช่วยดูดซึมวิตามิน A D E K นะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยเราควรกินอาหารที่มีไขมันแค่พอควรค่ะ ไม่ควรกินมากเกินไปนะคะ เพราะว่าจะทำให้มีคอเลสเตอรอลในเลือดสูงค่ะ แล้วก็อาจจะเกิดโรคต่างๆตามมาได้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ชอบทานอาหารรสจัดค่ะ ก็ควรจะต้องหลีกเลี่ยงนะคะ อาหารประเภทหวานมันเค็มจัดๆเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าอาหารเหล่านี้นะคะ จะทำให้ร่างกายได้รับพลังงานเพิ่มขึ้นค่ะ ทำให้อ้วนแล้วก็อาจจะเป็นโรคเบาหวานได้นะคะ ส่วนอาหารที่มีรสเค็มจัดเนี่ยก็ทำให้เสี่ยงต่อการเกิดภาวะความดันโลหิตสูง หรือว่าเป็นโรคความดันได้ค่ะ และนะคะ ควรกินอาหารที่สะอาดแล้วก็ปรุงสุกใหม่ๆค่ะ บรรจุในภาชนะที่ปลอดภัยไม่มีสารตกค้าง มีใบรับประกันสินค้า อย.นะคะ หรือว่าวันเดือนปีที่ผลิตที่ระบุไว้ค่ะ เพื่อป้องกันในการซื้ออาหารที่หมดอายุนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้เรากินเข้าไปแล้วเนี่ย เกิดอาการเจ็บป่วยได้ ถ้าเกิดว่าเรานะคะ พลั้งเผลอไปรับประทานของที่หมดอายุเข้าค่ะ ส่วนแอลกอฮอล์นะคะ ก็เป็นสิ่งที่ควรจะต้องงดเลยค่ะ เพราะว่าการดื่มสุราหรือว่าของมึนเมานะคะ ทำให้ระบบการทำงานของร่างกายนี่แหละค่ะ เสื่อมนะคะ แล้วก็เสี่ยงต่อการเป็นโรคตับแข็ง แผลในกระเพาะอาหาร เป็นโรคมะเร็งลำไส้ และจริงๆแล้วนะคะ การรับประทานอาหารตามหลักโภชนาการที่ดีนั่นแหละค่ะ จะทำให้ร่างกายนะคะ ได้รับสารอาหารที่ร่างกายต้องการครบถ้วนค่ะ แล้วก็เพียงพอต่อการต้องการของร่างกายด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็จะทำให้เรามีสุขภาพที่ดี สมบูรณ์แข็งแรง แล้วก็ยังช่วยป้องกันโรคที่เกิดจากการขาดสารอาหารได้อีกด้วยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ